สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Break นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ฉันจะนำทองซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว ใจให้ดีเจ้าหนู
ก็คอมันแห้ง
ฉันจะนำทอง ถอยไม่ได้แล้ว
ก็คอมันแห้ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์ ใจให้ดีเจ้าหนู ฉันจะนำทอง ถอยไม่ได้แล้ว
ก็คอมันแห้ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์ ใจให้ดีเจ้าหนู
ก็คอมันแห้ง
ฉันจะนำทองถอยไม่ได้แล้ว ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์